สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Ball JanTaKong นะฮะกับบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับผมก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมจะทำศึก premierLeague นะครับผมนัดสุดท้ายของฤดูกาล 2022-2023 นะครับผมที่โอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับฟูแล่มนั่นเองนะครับผมเทนฮากก็เอ่ยปากโดยการชมลูกทีมเป็นอันดับแรกนะครับผมเทนฮากบอกว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยทีมของเรานักเตะของเราพวกเขาเนี่ยสามารถก้าวหน้าไปได้ไกลมากตอนนี้เรามีรากฐานที่ดีแล้วและผมคิดว่าทีมของเรานี้ยังคงต้องได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นไปอีกในฤดูกาลหน้านะครับอาจจะมีแผนอะไรไหมนะครับผมสำหรับอีริกเทนฮากในฤดูกาลหน้านะครับผมต่อมานักข่าวก็ถามถึงนะครับผมความยากในการวางแผนเกี่ยวกับตลาดนักเตะนะครับผมในซีซั่นนี้นะครับผมเทนฮากก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือมันไม่ใช่งานของผมทั้งหมดผมแค่เป็นคนเสนอชื่อนักเตะที่ผมต้องการไปและหลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับสโมสรนะครับผมก็เหมือนจะมีการเปรยๆว่าการเลือกซื้อนักเตะในแผนการทำทีมทั้งหมดนะครับผมก็ ขึ้นอยู่กับสโมสรซะส่วนใหญ่นะครับผมเทนฮากก็แค่เป็นคนเสนอชื่อนะครับผมนักเตะที่ตัวเองต้องการเท่านั้นนะครับผมถ้าตระกูล fucking Glazer Family ไม่อนุมัติเนี่ยก็ชิบหายนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมนักข่าวก็ถามว่าหลังจากนี้ไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรคุณก็จะได้จัดการตลาดนักเตะตามที่คุณต้องการใช่หรือไม่เทนฮากก็บอกไปว่าผมไม่สามารถบอกเรื่องนี้กับคุณได้คือคุณน่าจะต้องไปถามคนที่เหมาะที่จะตอบคำถามนี้ยังไงแล้วนะครับผมสุดท้ายเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็ต้องรอดู เจ้าของทีมคนใหม่ต่อไปนั่นเอง นะครับผมและต่อมานะฮะอีริกเทนฮากเนี่ยผมก็พูดถึง นักเตะนะครับผมคือนักเตะที่เทนฮากน่าจะชื่นชอบอย่างเจดอนซานโชนะครับผมเทนฮากบอกว่าจาดอนเนี่ยเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในการเล่นทางฝั่งขวาและในเกมกับเชลซีนั้นเขาก็โชว์ศักยภาพได้ดีมากในฤดูกาลนี้จาดอนถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีในการต่อยอดในฤดูกาลต่อๆไปนะครับผมนี่ถือว่าอีริกเทนฮากเนี่ยน่าจะไม่อยากขายเจดอนซานโชนะฮะน่าจะอยากเก็บไว้นั่นเองนะครับผมเทนฮากยังพูดต่อนะฮะแต่ว่าถ้าคุณได้นักเตะที่เหมาะสมกับทีมของคุณเข้ามาอยู่ในทีมเนี่ย ทีมของคุณก็จะมีขุมกำลังในแนวลึกมากยิ่งขึ้น และหลังจากที่คุณมีนักเตะเพียงพอคุณก็จะมีโอกาสในการคว้าแชมป์และประสบความสำเร็จมากมายตามมานะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นการเปรยๆนะฮะไปยังบอร์ดบริหารหรือว่าเจ้าของทีมคนใหม่นั่นเองนะครับอีริกเทนฮากก็พูดถึงมาคัสแรชฟอร์ดนะครับผมเทนฮากก็บอกว่าผมมีความสุขมากที่แรชชี่เนี่ยสามารถยิงรวมกันได้ถึง30ประตู แต่ผมคิดว่าในปีหน้าเนี่ยเขาจะต้องทำให้ได้มากกว่านี้ และในตอนนี้ผมหวังว่าเขาจะต่อสัญญากับสโมสรของเรา ผมรู้ว่าเขาอยากจะได้รับสัญญาใหม่ และสโมสรก็อยากให้เขาทำแบบนั้นเช่นกัน เพราะว่าแรชชี่เนี่ยเขาเป็นเด็กปั้นของสโมสรแห่งนี้ และสุดท้ายผมก็คิดว่าการต่อสัญญาระหว่างสโมสรกับแรชชี่จะเกิดขึ้นนะครับผมโอ้โหก็เทนฮากเนี่ยแม่น่าจะอยากให้ทั้งซานโชแล้วก็แรชชี่นะครับผมอยู่กับสโมสรต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับเพราะเทนฮากน่าจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับผมใน นักเตะนะครับผมที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะฮะมาอยู่กับผู้จัดการทีมที่แบบยังไม่รู้วิธีใช้งานนะครับผมอาจจะเลยทำให้ ฟอร์มเนี่ย drop ลงไปบ้างนะครับผมแต่ว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเราหวังว่าเทนฮากจะใช้ทั้งแรชชี่แล้วก็จาดอนซานโชเนี่ยได้ตามคู่มือนะครับผม โอเค และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอีริกเทนฮากนะครับผมก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ จะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับฟูแล่มในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับผม ท่านผู้ชมคิดว่าแมนยูเนี่ยจะจบลงด้วยอันดับ 3 หรือว่าอันดับ 4 นะครับผมก็คอมเมนต์กันได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ